สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ พาท่านผู้ชมมาชม การ ล้างทำความสะอาด ถังใส่น้ำ พัดลมไอน้ำนะครับ เนี่ยถ้าเราใช้ไปนะครับ สองสามวันนะครับ มันก็จะเกิดเป็น ขุ่นนะครับ เป็นพวกฝุ่นต่างๆนะครับ มาอยู่ใน ถังใส่น้ำของเรานะครับ เพื่อเป็นการ ให้เครื่องกรองนะครับ แผ่นกรองทำความสะอาด แล้วก็ เพิ่มความเย็นนะครับ ไม่ติดขัด เราก็ต้องทำความสะอาดล้างน้ำออกนะครับ ถ่ายน้ำออกนะครับ แล้วก็เอาเจ้าเยลนี้นะครับ ไป แช่ในห้องฟิตนะครับ ปกตินะครับ เครื่องนี้นะครับ จะมี เยลทำความเย็นมาติดมาสองก้อนนะครับท่านผู้ชม ก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ห้องฟิตนะครับ ก็จะ standby ไว้นะครับ ในห้องฟิต วันนี้ก็จะ ทำความสะอาด ถังใส่น้ำ พัดลมไอน้ำนะครับ แล้วก็ ทำ เยล ดี ไอ วาย เองนะครับทำเพิ่มอีกหกขวดนะครับ โดยใช้ขวดน้ำดื่มนะครับหกร้อยซีซี เดี๋ยวตามไปชม หน้าบ้านกันนะครับ เอาเจ้านี้ไปด้วย ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชม เราก็มีเกลือนะครับ มีเกลือมีขวดนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ วันนี้ผมใช้น้ำ ซึ่งเป็นน้ำ จากท่อประปาสะอาดนะครับ ก็ไม่ต้องไปต้มให้ยากนะครับ เพราะว่าประปาในช่วง กลางวันมันร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นธรรมชาติช่วยนะครับ ก็เอาเกลือผสมไปเลยนะครับ นะครับผมใช้สองช้อนนี้นะครับ ผสมเข้าไป นะผสมเข้าไปในถังนี้นะครับ ครับก็จะได้ออกมาเป็น เยล ดี ไอ วาย นะครับ โดยใช้ขวดน้ำ ที่เราดื่มนี่แหละครับท่านผู้ชม ครับ ก็ ที่ ที่มันติดมานะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เขาจะพิมพ์ไว้ว่าเขียนไว้ว่า do not eat นะครับ เนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับ do not eat ก็ห้ามดื่มนะครับ ก็ได้แบบจากเขานะครับ เราก็ใช้เป็นเขียนเอานะครับ ก็ห้ามดื่มเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาฉลากออกแล้วนะครับ ก็เมื่อเราไปแช่ในห้องฟิตแล้วนะครับ บางทีเราอาจจะเร่งรีบนะครับ ไปเผลอดื่มก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่มีโทษอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเค็มเท่านั้นเอง ถ้าเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ เอาไปแช่ในห้องฟิต ก็คืนหนึ่งน่าจะใช้ประมาณสามขวดนะครับ ขวดหนึ่ง กว่าจะละลายก็ประมาณ ห้าหกชั่วโมงก็คงจะพอนะครับท่านผู้ชม ก็ขอบคุณต้นฉบับ ไอเดียต้นฉบับด้วยนะครับ ช่องผมก็มานำมาพัฒนานะครับนำมาต่อยอด ให้กับท่านผู้ชมได้ นำไปเป็นแบบอย่างก็ได้นะครับ ถ้ามันดี นะครับ เพื่อเป็นการ หาอะไรทำนะครับ ในภาวะร้อนๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โดยไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย เพราะว่าเรามีวัสดุอยู่แล้วนะครับ ในบ้านของเรา ก็ เพราะว่าในช่วงนี้นะครับ หน้าร้อนมันจะร้อนจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้เป็นยานพาหนะเป็น สิ่งต่างๆนะครับ นกหนูปูปีก สัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับ จะร้อน เราเป็นมนุษย์เป็นคนก็ยัง ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ เลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ต้องหมั่นดูแลเขาด้วยนะครับ ว่าสัตว์ มันก็เหมือน มีชีวิตเหมือนคนเรานี่แหละครับ แต่ว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสเรานำเขามาเลี้ยงแล้วก็ ต้องช่วยเหลือเขานะครับ ในภาวะร้อนๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม ก็คุณสมบัติของเกลือนะครับ ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เกลือ ไม่ว่าจะเป็นเกลือสินเธาว์เกลือ ต่างๆนะครับ เมื่อเราผสมไปในน้ำแล้วนะครับ คุณสมบัติมันก็จะไปเป็น เอ่อเพิ่ม ความหนาแน่นให้กับน้ำนะครับ เมื่อเราบรรจุไปในน้ำแล้วนะครับ จะทำให้ ไม่มีฟองอากาศนะครับ เราบรรจุใส่ขวดไปแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะครับ มันก็จะไล่อากาศออกมานะครับ ก็จะทำให้ น้ำแข็งที่เราผสมน้ำเกลือไปแล้วนะครับ ผสมเกลือไปแล้ว มันละลายช้ากว่าเราไม่ผสมนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเกลือนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กับช่อง จ่าล้ำลูกชาวนาบ้างกันแล้วกันนะครับ เอาไว้พบกันใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอเอาไว้ที่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ